Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งสวนนาหนองหินเนาะครับ อันดับแรกก็คือการออกแบบในการเฮ็ดสวนเนาะครับ ว่าเฮาสิออกแบบจังได มันจังสิเป็นสวนได้เนาะครับ สวนของผมนี่จะออกแบบในลักษณะว่าทุกคนสามารถปฏิบัติได้นะครับ ทุกคนสามารถเฮ็ดได้ การทำสวนนี่บ่ได้ทำยากเนาะครับพี่น้องทำได้ง่ายมาก โดยถ้าใช้วิธีของผมนี่ทำได้ง่ายบ่ได้ยากเลยเนาะครับ การจัดสวนมันอยู่ที่วิธีการคิดของเฮาเนาะครับ เวลาเฮาจะทำสวนหยังเนี่ยเฮาต้องวาดแผนวาดแผนในสมองเฮาก่อนว่าเฮาอยากได้สวนแบบใด สำหรับผมนี่ก็คือ วาดแผน งานไว้ว่า เวลาเข้ามานี่ก็จะให้พบกับความชุ่มชื้นเนาะครับ ก็เลยได้ ขุดคลองไว้ตรงทางเข้ามาแล้วก็ปลูกกล้วยไปเลยเนาะครับ คือเข้ามาแล้วให้มันเจอกับ กล้วยกับมะพร้าวกับน้ำกับปูกับปลา ให้มันพอเลยเนาะครับบ่ต้องไอ้ย้ายห่างเนาะครับ แล้วก็ขี่เข้ามานี่ให้มันขี่รถเบิ่งสวนได้เนาะครับ เพราะว่าไปหลายหม่องนี่คนมันต้องย่างเมื่อยหลายนะครับจะสิเห็นสวน แต่ว่าของเฮานี่ถ้าสังเกตกันดีๆ พอเข้ามาแล้วเฮาก็วางแผนเลยว่า ให้ เห็นสวนเลยก็คือบ่ต้องย่างก็เห็นนั่นนะครับ แปลงนี้เฮามีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 24 ไร่24 ไร่นี่เฮาเฮ็ดได้ประมาณอยู่10 ไร่เนาะครับ เพราะว่าเฮาทยอยทยอยเฮ็ดไป ซึ่งก็จะเป็นแบ่งเป็นเข่าเนาะครับ แบ่งเป็นแปลงเข่านำ เข่านี่ก็จะพื้นที่หลายกว่าหมู่4 ไร่เนาะครับ เข่าอยู่ประมาณ4 ไร่ น้ำอีกประมาณจัก2 ไร่เนาะครับ แล้วก็เป็นพวกกล้วยพวกที่เป็น โคกเนาะครับ ลักษณะโคก ก็ประมาณ อีกจักอีก3 ไร่ครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยอีกประมาณ1 ไร่เนาะครับพี่น้อง บักเดือนี่คือหมากไม้ตามธรรมชาติผู้ใดอยากก็เก็บกินได้เลยเนาะครับ ผลผลิตนี่ได้ขายแล้วครับ สิ่งที่ขายหลักๆก็คือกล้วยเนาะครับได้หลาย กล้วยมะม่วงนี่เนาะครับได้หลาย เพราะว่ามีต้นใหญ่ พุทรานี่ก็ได้ขายครับ ตลาดนี่อยู่กับแถวหมู่บ้านเฮานี่แหละครับ ถ้าเฮามีหลายเฮาบ่ต้องห่วงเรื่อง ผลผลิตเนาะครับ เพราะว่าเฮาสามารถ ขายได้ เพราะว่าของที่อยู่สวนนี่คนนี่มัก ขายได้ทุกอย่าง ถ้าเหลือขายนี่ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขอซื้อเลยเนาะครับเนาะเฮ็ดได้ประมาณ5 ถึง 6 ปีเนาะครับเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาเรื่อยๆบ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวเลยครับ ทำเป็นครอบครัวนะครับ แต่ว่าไอ้หลักๆก็คือไอ้ ผมเป็นผู้ปลูกพ่อแม่เพิ่นก็ดูแลซอยอยู่นะครับ <laughs> เมียนี่เป็นผู้เก็บกิน